สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เจนจะมาสอนวิธีการเช็คเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการเด็กแรกเกิดค่ะ ว่าเช็คอย่างไร เช็คแบบไหน เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเบี้ยของเราได้ตรงตามทุกเดือน และวันไหนที่เราจะได้ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมกันเลยนะคะ ทางโทรศัพท์ทำไปด้วยกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเช็คเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ เราเข้าไปที่สวัสดิการ แล้วเข้าไปที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็กดคำว่าอนุญาต แอปจะเป็นแอปทางรัฐนะคะ ซึ่งเราสามารถโหลดและลงทะเบียนได้ค่ะ เราจะเช็คข้อมูลได้เลยว่าเบี้ยของเราได้อย่างไร ได้เดือนละหกร้อยนะคะ ซึ่งเบี้ยของเราจะได้ทุกเดือน เบี้ยของเราจะได้ทุกเดือนนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่สิบของทุกเดือน ถ้าหากว่าวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการ ทางรัฐบาลก็จะเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นนะคะ ก็คือจะได้รับเงินก่อน หนึ่งวัน อย่างเช่นว่าเงินจะเข้าวันที่สิบของทุกเดือนใช่ไหมคะ แต่บังเอิญเดือนนี้วันที่สิบตรงกับวันเสาร์ เราก็จะได้วันศุกร์แบบนี้ค่ะ อย่างเช่นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะมาเช็คเบี้ยคนพิการค่ะ เราเข้าไปที่คนพิการ เบี้ยความพิการ เสร็จแล้วระบบจะถามว่าอนุญาตไหม ก็กดคำว่าอนุญาตเพื่อระบบจะได้ประมวลผลข้อมูลมาให้เราทราบนะคะ ว่ารายละเอียดมีอย่างไรบ้าง อันนี้คือจะไม่พบนะคะ อันนี้จะเป็นของเจนเอง ส่วนใครที่รู้สึกว่ายังไม่ได้ยื่นเรื่องเบี้ยความพิการสามารถไปยื่นเรื่องได้ค่ะ จะมีคุณสมบัติรายละเอียดสถานที่ลงทะเบียนบอกชัดเจนเลยค่ะว่าเราควรนำเอกสารอะไรอย่างไรแบบไหน ไปลงทะเบียนนะคะ สามารถดูข้อมูลทางแอปทางรัฐได้เลยค่ะ นี่ เอกสารนะคะ ต้องเตรียมอะไรบ้าง ดูข้อมูลว่าคุณสมบัติเราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะไปทำเรื่องยื่นเรื่องขอเบี้ยความพิการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีนะคะว่ากู้ยืมเงิน กู้ยืมเงินเพื่อคนพิการก็มีค่ะ บัตรประจำตัวคนพิการก็มีค่ะ ว่าเราจะต้องยื่นเรื่องเอกสารอย่างไรไปนะคะ เราจะมาเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ เข้าไปที่สวัสดิการค่ะ อันดับแรกเลย แล้วตามด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ นี่นะคะ พอเข้าไปแล้วนะคะ ระบบก็จะถามเรานะคะ อนุญาตไหม เราก็กดคำว่าอนุญาตเพื่อเช็คข้อมูลค่ะ ระบบก็จะประมวลผลข้อมูลให้เราทราบนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลของเจนนะคะ เจนยังไม่มีข้อมูล แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเด็กแรกเกิดสามารถ ไปยื่นเรื่องได้นะคะ ขอรับผลประโยชน์ของเราค่ะ เพื่อที่นำมาเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สค่าขนมค่าอาหารให้ลูกเรานะคะ เพราะว่าผลประโยชน์นี้เป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่รับชมรับฟังมาถึงจุดนี้ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ